อยากไปยังก็ครับ
อยากเลี้ยงควาย
บ่อยากมาโรงเรียนหรือครับ
บ่มาโรงเรียน
น้องกัปตันเป็นยังบ่มักโรงเรียนครับ
เลี้ยงควาย
สิไปเลี้ยงเฮียงควายลูกเรียนจบก่อนค่อยไปเลี้ยงควายก็ได้ ควายมันกินหยังบัดที่เนี่ย
ที่เขาอยู่บ้าน
เนี่ย ที่ไปเลี้ยงควายยังไม่รู้เลยว่าควายมันกินหยังครับ โอ้โอ้มันกินหญ้า น้องกัปตันเนี่ยไปเลี้ยงเฮียงควายเนาะ มันบ่เก่งหรอกครับไปเลี้ยงควายอ่ะมาเรียนหนังสือเผื่อค่อยเก่งอ่ะ กลับบ้านลูกมื้อแลงก็สิมาหับครับ มาหับอยู่มื้อแลงกัปตันกินข้าวก่อนเรียนหนังสือก่อนกินข้าวก่อนนอนก่อนลูกค่อยกลับบ้านเนาะลูกเนาะ อยู่นี่แม่ครูกับมีควายคือกันเนี่ยควายอยู่หลังศูนย์น่ะแม่ครูสิพาไปเลี้ยงควาย มี แม่ครูซื้อมาแล้วลูกแม่ครูซื้อมาแล้วตัวบักใหญ่เลย